แตกตื่นกันทั่วโลกเลยช่วงนี้กับเรื่องของลิซ่า BlackPink ไอดอลสาวระดับโลกที่ได้ไปร่วมแสดงกับ Crazy House Paris คาบาเร่โชว์ชื่อดังระดับตำนานของฝรั่งเศส โชว์ผู้ใหญ่เซ็กซี่ระดับโลก ที่หลายคนมีภาพติดตาเรียกกันว่าระบำเปลื้องผ้า เลยทำให้การตัดสินใจขึ้นโชว์ครั้งนี้ของลิซ่ามีกระแสดราม่าตามมาด้วย คือมีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนให้ทำในสิ่งที่ท้าทาย และฝ่ายต่อต้านเพราะกลัวจะเป็นภาพลบมากกว่า โดยเฉพาะแฟนคลับในจีนและเกาหลีใต้ที่มี feedback ค่อนข้างรุนแรง วิจารณ์กันว่าการเต้นระบำเปลื้องผ้าแบบนี้ไม่เหมาะกับไอดอล ในขณะที่เด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่มองอย่างเข้าใจ และพร้อมสนับสนุนเธอเต็มที่ เพราะนี่ก็คือศิลปะอีกแขนงหนึ่งเท่านั้นเอง ล่าสุดแอนเดรีย ไดเซนเบิร์กผู้จัดการทั่วไปฝ่าย Cabaret Creation and Brand ของ Crazy Horse ได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลเบื้องลึก เอาไว้กับนิตยสาร Elle แล้วว่าทำไมลิซ่าถึงตัดสินใจเข้าร่วมโชว์แซ่บๆในครั้งนี้ นั่นก็เพราะว่าเธอเองเป็นแฟนคลับของคาบาเร่โชว์ชื่อดังแห่งนี้เหมือนกัน หลายครั้งที่มีโอกาสลิซ่าจะชอบย่องเงียบไปดูโชว์หลายรอบจนติดใจ แถมชอบขอเข้าไปด้านหลังเวที เพื่อเจอกับสาวๆเหล่านักคาบาเร่หลังจบโชว์เสมอ หลังจากได้เข้าไปดูอยู่บ่อยๆ ทางทีมก็เลยลองเอ่ยปากชวนลิซ่าและไอดอลสุดฮอตสัญชาติไทยคนนี้ก็บอกว่าคิดว่าน่าจะดีนะ ถ้าได้ลองขึ้นโชว์ดูสักครั้ง และกว่าจะได้โชว์ในวันจริง สาวน้อยมหัศจรรย์มากความสามารถคนนี้ก็ซุ่มซ้อมเต้นอย่างหนักมาตลอด แม้ว่าตารางงานของเธอจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม เธอทำได้ดีมากๆ และเป็นมืออาชีพจริงๆ แอนเดรียผู้จัดการทั่วไปของ Crazy Horse Confirm และสิ่งที่หลายคนกำลังกังวลควรรู้เอาไว้ก็คือ การโชว์ในครั้งนี้ของลิซ่าไม่ได้โชว์เนื้อหนังร่างกายของเธอจนน่าเป็นห่วงขนาดนั้น แต่เธอมาในชุดรัดรูป bodysuit พร้อมกับการวาดลวดลายในโชว์เพลงชื่อดังอย่าง But I'm a Good Girl และ Crisis What Crisis ด้วยคาบาเร่โชว์เป็นหนึ่งในการแสดงโชว์สุดอลังการที่อยู่เคียงข้างประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและศิลปะของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสมานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้ว และทุกครั้งที่ list โชว์ที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดก็ต้องมีชื่อของ Crazy Horse Paris ติดโผมาด้วยทุกครั้ง ด้วยความที่มีชื่อเสียงในเรื่องศิลปะการแสดงชั้นครู ผสมผสานความเย้ายวนใจในการเต้นรำบวกกับเอฟเฟกต์ที่โดดเด่นทำการแสดงโดยคณะนักเต้นหญิง สวมชุดการออกแบบที่ประณีต ประดับด้วยเลื่อมขนนก และเครื่องประดับหรูหราชวนให้ตื่นตาตื่นใจ แม้ Crazy Horse ขึ้นชื่อเรื่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่สอดแทรกความเย้ายวน แต่ก็นำเสนออย่างมีรสนิยมไม่ใช่แค่เรื่องเต้น แต่มีการแสดงอื่นๆรวมอยู่ด้วย อย่างมายากล ละครใบ้ จากทีมโชว์คาบาเร่ชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก แถมยังมีการจัดทัวร์เพื่อแสดงโชว์ไปแล้วในหลายประเทศ ทำรายได้มหาศาล ราคาบัตรเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน บาท สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า บาท ที่สำคัญเคยมีศิลปินระดับโลกมากหน้าหลายตา ตบเท้าเข้ามาร่วมในการแสดงโชว์ใน Crazy Horse อยู่เรื่อยๆ ทั้ง Beyoncé Ariel Dombasle Conchita Wurst Pamela Anderson และ Dita Von Teese ล่าสุดก็คือลิซ่าสาวไทยไอดอลระดับโลกนี่แหละ ถือเป็นคนสร้างอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ เป็นศิลปิน K-Pop คนแรกของโลก ที่ได้ขึ้นโชว์แห่งศาสตร์และศิลป์ระดับโลกของที่นี่ด้วย